สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ โอ้ว่าสิมาหาหน่อไม้ คือมืดมาเบิดแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ มืดมาเบิดแล้วพี่น้องมืดมาเบิดแล้ว ตกอีกแล้วตกอีกแล้วบ้านลุงศักดิ์ฝนตกอีกแล้วครับท่าน มืดมาหมดแล้วครับมืดมาหมดแล้ว ไปหาหน่อไม้ทันบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็ไปหาหน่อไม้กันครับพี่น้องบัดนี้ โอ้มาหาหน่อไม้กันครับพี่น้องบัดโอ้บ่ได้มาหาหลายมื้อ มีแต่หน่อใหญ่ๆเลยบัดนี้เนาะ ฝนก็สิมาพอฝนเนาะลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้ว หน่อนี่ก็ยาวแล้วเนาะ ยาวแล้วครับยาวแล้ว โอ้บ่ได้มาหาหลายมื้อก็ยาวเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ ยาวเบิดแล้วพี่น้องยาวเบิดแล้ว มันอยู่ใกล้น้ำนะพี่น้อง มันอยู่ใกล้น้ำนะ อยู่ใกล้น้ำมันหน่อไม้ออก หลานก็ฮ้องเขาหลานแล้วว่าฝนมาแล้วฝนมาแล้วว่าซั่น หน่อยาวแล้วครับหน่อยาวแล้ว นี่ก็หน่อยาว อันนี้ก็ยาวแล้ว โอ้ยาวไปแล้วยาวบ่เอา นี่ก็แหนงเพิ่น กลัวฝนเหรอกลัวทำไม ฝนมาแล้วก็เข้าร่มสิ นี่ หลานดาประหยัดฝนบ่หั่น นอใหญ่จัง เดี๋ยวเสียวจักสามนออยู่ เดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาตัดเอากันพี่น้อง ตัดเอาพี่น้องตัดเอา ได้มีดมาแล้ว โอ้นอใหญ่ โอ้ ได้แล้วครับได้แล้ว นี่หน่อหนึ่งพี่น้อง หน่อหนึ่ง จักสามสี่หน่อ โอ้ ฟันบ่เข้าพี่น้อง หน่อใหญ่โพด หาเอาดีกว่า โอ้ เอ้า ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว โอ้ ได้แล้วพี่น้อง โอ้ เกือบล้ม เอ้า ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วพี่น้อง ฝนมาแล้ว โอ้ย เอา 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 เดี๋ยวหาให้นี่ อ๋อ ฝนตกแล้วพี่น้อง โอ้ ฝนตกห้ำแล้วบัดนี้ เอา เอา เอายาวๆ โอ้ ฝนกะตกพี่น้องวันนี้ ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว โอ้ย บ่ไหว เข้าฮ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เข้าฮ่มก่อน หาเข้าฮ่มก่อน โอ้ ตกแล้ว ตกแล้วพี่น้อง ตกแล้ว ตกแล้ว หาหน่อไม้มาได้แล้วเด้อพี่น้อง หน่อไม้กองอยู่พุ่น ฝนตกก่อน พุ่น หน่อไม้กองอยู่พุ่น หน่อไม้กองอะยาอยู่ก่อ ว่าเดี๋ยวไปเอาอยู่พี่น้อง ฝนตกก่อน ฮะ